อุ๊บเต๋า ทีวีพูล ชี้เบาะแสเพิ่ม ปมนางร้ายเก็บกระเป๋าออกจากบ้านสามี เต๋า ทีวีพูล ใบ้เพิ่มประเด็นร้อน นางร้ายหน้าเหวี่ยง เก็บกระเป๋าออกจากบ้านสามี ทำวงการบันเทิงร้อนฉ่าอีกแล้ว เมื่อเพจดังโพสต์ทิ้งปริศนาแฉนางร้ายหน้าเหวี่ยง เก็บกระเป๋าออกจากบ้านสามี ทำเอาโลกออนไลน์ต่างฮือฮา ทั้งคอมเมนต์ใบ้คำ เปิดประโยคปริศนากันต่อจำนวนมาก และล่าสุดพิธีกรบันเทิงชื่อดังอย่างเต๋า ทีวีพูล ก็ได้เคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้ โดยเต๋า ทีวีพูล ได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้ง โดยโพสต์นี้มีใจระบุว่า ข่าวนางร้ายหน้าเหวี่ยง หอบเสื้อผ้าหนีออกจากบ้านสามี ใครอยากรู้ถาม ผจก ชื่อเป็นสัตว์ประหลาดต่างดาว ทำมาแล้วหลายภาค